Softail Street Bob ครับ
นี่นะคันข้างหลังนี่เลยนะเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ เดินก็จะ
โอ้โหโคตรโหด 2 1สวัสดีครับพีทครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วเราสองคน
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเพื่อนๆจำได้นะพีทนี่เคยรีวิว2คลิปแล้วนะฮะเป็นเมื่อก่อนเป็นอะไรนะ Royal Enfield
Royal Enfield ครับ
ฮะตอนนี้ได้ข่าวว่าอัพใหม่แล้ว
ตอนนี้อัพใหม่แล้วครับ
up size เหรอ up CC
เปลี่ยนรุ่นเลยครับ
อ๋อเปลี่ยนรุ่นเลย
ใช่ครับเปลี่ยนรุ่นเลยครับ
เป็นรุ่นอะไรครับ
ก็เป็น Harley Davidson ครับ Softail Street Bob ครับ
นี่นะคันข้างหลังนี่เลยนะเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ
โอ้ลมแรงมากเลยเพื่อนๆถ้าเกิดเสียงดังก็ขออภัยนะลืมเอาขนไว้นี่มา
อันนี้ก็ ใช่ ก็ สวัสดีเพื่อนๆที่เคยรู้จักที่คุ้นเคยกันนะครับผม
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวให้พีทแนะนำหน่อยครับอันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ
อันนี้เป็นรุ่น
ขออีกรอบ
Harley Davidson ครับ
ฮะ
Softail Street Bob
Street Bob นะครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง107 cubic ครับ
107 ฮะ
ถ้าเป็น CC ก็ 1,745 cc
โอ้ 1,700 ซีซี
1,745 cc ครับ
ใหญ่กว่าอีโก้คาร์อีกนะเนี่ย
ใหญ่ประมาณเกือบเท่า Civic ครับเครื่อง
<laughs>
ครับก็อันนี้ก็แต่งแบบ club style ครับ
ขับสไตล์คือเน้นขับ
ขับแบบสบายๆแบบ
สบายสบาย
เก๋าๆหน่อยแบบวินเทจวินเทจ club style ครับสบายๆครับผม
อ่าฮะ อันนี้เดิมๆเลยไหมเนี่ยหรือว่าแต่ง
อ๋ออันนี้แต่ง club style แล้วครับ ปกติ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าพีทแต่งอะไรมาบ้างนะฮะ
จับได้ครับ
เริ่มจากข้างหน้าเลยอันนี้โม่งเขาเรียกโม่งป่ะ
อันนี้เขาเรียกโม่ง FXR ครับ
มันมาอย่างนี้แล้วหรือเปล่าหรือว่าเราไปทำเพิ่ม
อ๋อเราก็สั่งทำโม่งครับ สั่งทำโม่งมาใช่
ไฟหน้านี่ก็ของเดิมอะครับ
ไฟหน้าของแต่งครับ
อันนี้แพงไหมเนี่ย
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ตอนนี้เราไม่ถามราคาแล้วกันเพราะว่าฮาร์เลย์เรารู้กันอยู่แล้วนะครับที่แต่งไปก็จะมีใส่ชิลและลายอันนี้คือพีทออกแบบเอง
ใช่ครับ ครับ อันนี้ออกแบบเองครับลายแล้วก็ไป
ออกแบบเองนะครับดู
แรป
ฮะ
แบบเก่า
แบบเก่านะครับแล้วก็นี่อันนี้อะไรนะ
ใช่ครับ
Down Town นะครับ
ครับ
บอกเลยว่าแก๊งนี้นี่มันมากครับผมติดตามเฟซกันอยู่
แต่เราก็ยัง ไม่ละทิ้งครับ งูแสงอาทิตย์ครับ
นี่ลายงูแสงที่ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปโรเยอร์นะก็จะเห็นว่าไอ้เนี่ย
ใช่
อันนี้
เรายังรักษา
เป็น signature ของพี่เลย
มันไว้ครับแต่พอมาอยู่ในตรงนี้มันจะยิ่งทำให้แบบสวยขึ้นเยอะครับ
ฮะ อ่ะฮะ
ก็ทำไปเยอะเลยครับเต็มแบบ ก็ เริ่มจากโม่งครับโม่งก็จะมีลำโพง
โม่งนะครับมีลำโพง
เครื่องเสียงพร้อมครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์
เดี๋ยวนะฮะครับผม
อันนี้ตุ๊กตาแฮนด์นี้ก็ 30,000 ครับ
อือฮึแล้วก็
เฉพาะเนี่ย 30,000
ไมค์ก็เปลี่ยนใช่ไหม
ครับเป็นคู่กันเลยครับของ OG ครับอันนี้ของ
อ่าฮะ อ่าฮะ
Original Garage ของแคนาดาครับ
อืม
ใช่โม่ง FXR นี่ประมาณ 35,000
อือฮึอือฮึ
35,000 นี่ 30,000 ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมือเบรกมือคลัตช์มือเบรกของ PF ตัวนี้ก็ประมาณ 10,000 ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เบาะ San Diego Custom ครับ 28,000ดีนะเมียไม่ค่อยดูคลิปเท่าไหร่ เลยพูดได้ครับใช่ แล้วก็ กระเป๋าข้างครับ อันนี้สั่งทำเป็นงานอลูมิเนียม
อ่าฮะ
จาก custom bike พิษโลกครับ
ครับผม
อันนี้ก็34,000ครับ
อือฮึอือฮึ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนท่อ
เดี๋ยว ท่อท่อนี่
ครับอันนี้ท่อของพิทบูเซอร์เคิลครับพิทบูไซเคิลครับ
พิทบู อ่าฮะ
ใช่อันนี้ประมาณ
โหลั่นลั่นเลยนะ
19,000ครับ
ลั่นเลยนี่
แล้วก็มีโช้คเปลี่ยนโช้ค YSS มา
ครับผมนี่โชว์
YS ปรับได้แล้วก็มีกองอาราเนส ครับแล้วก็มีกันล้ม
กันล้มอ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีพักเท้าของซานดิเอโก้ครับ
พักเท้า อ่าฮะ
ใช่ก็ จุกอยู่ครับ
จุกอยู่เบาะนี่เบาะทำมาไหม
เบาะนี้ 28,000ครับ
อ๋อนี่คือทำใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเบาะของซานดิเอโก้
แต่นั่งสบายนะผมนั่งมาแล้ว
นั่งสบายครับนุ่มครับ ก็ คันนี้ก็ <laughs> จุกครับจุก
จุก
ครับแต่ก็มันชอบมันเนาะ
ฮะ
ฮาร์เลย์เป็นรถที่ขับปลอดภัยครับ
ครับผม
ถ้าแบบว่า มันทำความเร็วได้เยอะแต่ ฐานมันมากนะครับ104 105 106 107 108เนี่ยก็จะแบบ นิ่งๆเลยครับ
อืม
ถ้าแบบเราไม่ซวยจริงหรือแบบไม่โง่จริงๆนะครับไม่ล้มแน่นอน
ฮะ
จะมีอย่างมากก็ล้มแปะเพราะรถมันหนัก
อืมรถมันหนักนะ
ข้อเสียของมันคือรถมันหนักมากครับ ประมาณ 400 กิโลเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อครับ
อืม อ่าฮะท่อพิทบู
จากสำนักไทยครับ
นะครับ
อันนี้ก็ทำท่อกองกล่องมาแล้ว
อ่า
แล้วเดินก็จะ
โอ้โหโคตรโหด นี่นะท่อพิทบูนะครับ
ไปข้างหน้าก็จะเป็น มีสปอตไลท์
มีสปอตไลท์นะครับ
ใช่ เป็นแนวขับสไตล์
เดี๋ยวเราระดับเครื่องก่อน
ได้ครับพี่
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ
หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้วช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับเวลาขับพวกนี้แล้วมัน feeling อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ได้มาสิ่งที่ได้มา
คือ ถ้าถามผมนะครับ ถ้าสำหรับคันนี้เหรอครับผมแค่รู้สึกว่า จริงๆ Royal Enfield ที่พวกเราขับกันอยู่ก็ถือว่าเป็นรถที่ผมก็ชอบ
ฮะ
คันหนึ่งนะครับแต่ ด้วยความอันนี้มันเป็นเหมือนความฝัน
อือฮึอือฮึ
ของเด็กหนุ่มอะเนาะวัยรุ่นมันเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
king
อ่าฮะ
Harley Davidson มันก็คือ king ของ
อ่าฮะ
มอเตอร์ไซค์นะครับ
อ่า
แล้ว feel การขับนี่บอกว่า ทำความเร็วได้เพราะ torque มันค่อนข้างหนักแล้วก็ยังบอกว่า ขับแล้วมันรู้สึกปลอดภัยครับเพราะว่า มันไม่แกว่ง ถ้าเป็นแบบ มันเป็นตระกูลคลาสสิกครับ มันให้ความรู้สึกแบบ มันอาจจะดูดิบๆแต่มันโคตรเท่นะคือความเท่นั่นคือแบบมันคือมาก่อนเลยครับ แล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็นขับสไตล์อ่ะหนึ่งคือมันขับสบาย ขึ้น ไม่ต้องทรมานครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ถ้าแบบ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับคือ จริงๆรถอะไรก็ขับได้หมดนะครับแต่คือขอแค่ อย่างผมก็จะไปไกลๆออกทริปชอบขับมอเตอร์ไซค์แต่ จะเร็วแค่ไหนก็ อย่างเดียวเลยครับกลับบ้านปลอดภัย
ฝากถึงคนที่จะมาเล่นฮาร์เลย์หน่อยเผื่อมีคนอยากเล่นแล้วอยากรู้แนวทางไง
ถ้าสมมติว่าคนจะมาเล่นฮาร์เลย์ใช่ไหมครับถ้าผมแนะนำแบบว่าชอบออกขับออกต่างจังหวัด ก็ ให้เล่นตระกูลนี้ไปเลยครับ Softail ครับ เพราะว่าถ้าเล่นตระกูลเล็กอย่างพวก Sportster
48
48 พวก 883 Iron อย่างเงี้ย คือน้ำมันมันถังมันเล็กมากครับ100 โลมันต้องเติมทีหนึ่ง
อืม อืมก็จะเหนื่อยนะ
ครับแล้วขับเหนื่อยแน่นอนครับแต่ก็จริงๆแล้วถามว่า
ฮะ
ซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับ
อ่า สุดท้ายก็อยู่ที่ความชอบด้วย
ขับเยอะๆหน่อยครับก็ เอา Softail ขึ้นไปครับให้เอาตระกูล Softail ขึ้นไปมันก็จะหนึ่งคือ มันไม่ได้แบกน้ำหนักมากครับ แต่อาจจะไม่ต้องถึง touring ก็ได้เพราะว่าถ้า touring มันก็จะสมมติถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเงี้ยรถมันติดมาก touring มันจะลำบากอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
Softail มันยังพอมุดได้ครับ
อ่าฮะ
ก็ อย่างที่บอกครับว่าจะรถอะไรก็ มันก็เหมือนกันแต่แค่อย่างน้อยคือให้เราขับขี่ปลอดภัยไม่ประมาทครับ
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับพีนะครับอนาคตมีแต่งอะไรเพิ่มเติม
ขอบคุณครับ
ขอมารีวิวเพิ่มได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้เลยครับก็ฝากบอกทุกคนครับอ้าว
เอา
ว่าไงครับ
ครับเนี่ย
รีวิวรถอยู่
โอ้รีวิวให้ผมมั้งดิ
อ้าว
เอาได้สิครับ
เฮ้ยโอ้โห พลาดผมได้ไงครับเนี่ย
ได้นี่เพื่อนๆ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
Triumph Bobber
Triumph Bobber ใครอยากดูกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคนะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.